ลองดูภาพนี้นะคะ ตัวเลขเต็มไปหมดเหมือนกับกำลังมองรหัส Wi-Fi ของใครสักคน คำถามก็คือในภาพนี้มีเลข ห้า กี่ตัว คิดว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะที่เราจะหาได้ครบ แล้วถ้าเป็นรูปภาพนี้ล่ะ คิดว่ามีเลข ห้า กี่ตัว พอเราเน้นเลข ห้า ให้เป็นสีแดงปุ๊บ เราเห็นได้เลยใช่ไหม โดยไม่ต้องเพ่งหรือเดาให้ปวดตา นี่แหละค่ะ คือพลังของการทำข้อมูลให้เป็นภาพ แค่เปลี่ยนสีก็ทำให้ดูง่ายขึ้นได้เยอะเลย เพราะสมองของเราประมวลผลภาพได้เร็วกว่าตัวเลขหลายเท่า แค่เห็นสี รูปทรงก็เข้าใจแนวโน้ม ความสัมพันธ์หรือจุดผิดพลาดได้ทันที แทนที่จะอ่านรายงานยาวเป็นหน้า แค่ดูเพียงรูปเดียวก็รู้ได้เลยว่า ยอดขายเพิ่มขึ้นหรือไม่ ลูกค้าเพิ่มขึ้นนะช่วงเวลาไหนหรือเกิดปัญหาที่จุดไหน พอข้อมูลเล่าเรื่องได้ถ้าเราแปลงมันให้เป็นภาพ นี่แหละคือพลังของ Data Visualization